ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาพูดถึงประกาศอัปเดตล่าสุดที่ได้ประกาศมาแล้วนะครับ ว่าอัปเดตวันไหนมีอะไรหายบ้าง แล้วก็อนิเมะเรื่องอะไรมานั่นเองนะครับ แล้วก็พวกบอร์ดรีเหมือนกันนะอ่ะบอกก่อนนะครับว่า Infinity Castle Infinity Leader Board รีแล้วนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไต่หอร้อยก็รีบไต่เนาะเพราะว่าอาจจะเป็นตัวดีๆแบบเอมิเลียอีกมาอีกก็ได้นั่นเองใครที่ยังไม่ไต่ก็รีบไต่เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครตัวไหนหายบ้างนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยคือเมอร์ลินหายแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการหาเมอร์ลินนะครับ คือการที่เราลงประตู portal ของด่านเจ็ดบาปเนาะ ใครที่ไม่รู้ด่านเจ็ดบาปคือด่านไหนนะครับ แล้วก็ประตูเป็นรูปร่างแบบไหนนะ อันนี้จะเป็นรูปร่างของประตู portal ที่ได้เมอร์ลินนั่นเองครับ นี่แบบนี้เลย เป็น Demon Leader Portal นั่นเองนะครับนี่ก็วิธีการหาก็คือมาลงด่านของเจ้า Fable Kingdom นั่นเองครับนี่เอ่อ Fable Fable เอ่อไม่อ่านไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไง ก็ลองลองดูเอาเนาะนี่เลยประมาณนี้นะครับ ให้เรามาลงอินด่านนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีบอสน่าจะเป็นบอสเกิดนะครับ ถึงจะได้ประตูเนาะจะมีเป็นบอสเอ่อพี่จำชื่อไม่ได้แล้วอะไร Golden Golden สักอย่างที่ประตูมันทองทองน่าจะใช่ครับหรือว่าอาจจะจำผิดขออภัยแต่แค่มาลงอินด่านนี้นะครับตกลงอินด่านหนึ่งจะห้าสิบ wave ก็ได้หรือกี่ wave ก็ได้แล้วแต่เราเลยนี่อ่าลงได้แล้วเสร็จแล้วก็เราจะได้เป็นประตูแบบนี้มานะครับ เวลาเราได้ตัวรับนะครับ มันจะเด้งมาเลยโดยที่ไม่ต้องเอาประตู secret ไปลงอีกทีหนึ่งเนาะเป็นตัวมาให้เราเลยนั่นเองอ่ะประมาณนี้ตัวละครต่อไปที่จะหายนะครับ ก็จะเป็นเจ้าปิโกโลนั่นเองเนาะปิโกโลวิธีการหาของมันคือการลง raid ด่านดราก้อนบอลนั่นเองเนาะเป็น raid เซลนะครับ raid เซลนี่เลยวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาใน raid นี้นั่นเองนี่เลยเวซิตี้เอ้ยไม่ใช่นี้เวซิตี้นี่ฟิเซอร์อินเวอร์ชันนั่นเองนะครับนี่เลยอ่ะด่านห้านะครับก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะออก drop เจ้าปิโกโลมานี่เนาะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นเดี๋ยวพี่จะเปิดเป็นหน้า list ของเกมให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ sneak peek ของมันกันดีกว่านะครับ ไม่มั่นใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือไม่นะครับ ก็กลัวเหลือเกินนะครับว่าจะติดลิขสิทธิ์เนาะก็ลุ้นนะครับว่าให้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ละกันโอเคน่าจะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ซูมจอให้สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวนะจะได้ไม่ต้องตัดเยอะเนาะปุ๊บอ่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราลองดูกันเลยแล้วกันนะครับ
Attention, players. I welcome you to my world.
พี่ขออนุญาตลดเสียงกันเนาะนี่เลยนะครับ spoil จะเป็นด่านของ เอส เอ โอ เลยนะนี่เลย ประมาณนี้ขออนุญาตกอไปดูตัวเลยได้ไหมอ่ะยังไงก็ เอส เอ โอ มานะครับโอ้หลายนาทีเลยถ้าดูจบนี่น่าจะโดนลิขสิทธิ์อ่ะเริ่มแล้วนะครับด่านนี่ประมาณนี้ชึบโอเคเดี๋ยวต้องสูจอเข้าหรือเปล่า ด่านสวยมากนะครับด่านสวยมากนะ ก็อาจจะใช้เวลากับการปั้นด่านไปก่อนก็ได้ก่อนที่จะมาลงให้เรานะฮะนานเหลือเกิน ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่านะครับจากตัวละครที่พี่ดูก็คือแบบน่าเล่นมากนะเพราะว่ามันเท่นะครับเท่ทุกตัว บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ของ Adventure นี้ไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนนี่ก็จะมีคิริโตะนะครับแล้วก็เจ้าตัวหัวเหลืองพี่จำชื่อไม่ได้แล้ว มีตัวแอดมินด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็เพื่อนพระเอกเนาะน่าจะเป็นธาตุไฟ อ่ะนี่เลยโอ้โหแบบเท่มากนี่ก็จะเป็นตัวละครที่เราเห็นนะครับก็จะมีเป็น คิริโตะนะครับอันนี้น่าจะมันเดี๋ยวนะทำไมมันภาคนี้วะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวนี้มันภาคไหนนะอันนี้เหมือนจะภาคสองหรือเปล่านะครับเออ ใช่ภาคสองวะแต่มันน่าใช่ภาคปืนเอ๊ะหรือว่าใช่ เหมือนจะเป็นน้องสาวพระเอกหรือเปล่าเรื่องนี้นะครับน่าจะช่วงภาคแรกด้วยแหละโอเคที่จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับก็จำได้แค่คิริโตะกับอาซึนะเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับตัวละครก็เป็นของ เอส เอ โอ หมดเลยเนาะจากที่พี่เดานะครับเจ้าเดเลฟของ aa อาจจะรู้จักกับเดเลฟของ All Star ก็ได้นะครับเพราะว่า จากที่พี่สังเกตมาเหมือนจะเขาจะพยายามอัปเดตที่มันอัปเดตเข้าของ All Star นะครับก็คือ อัปเดตเป็นของ aa ก่อนเนาะแล้วค่อยมาอัปเดตของ All Star นั่นเองเอ้ยอัปเดตของ All Star ก่อนแล้วค่อยมาอัปเดตเป็น aa เนาะ อ่ะก็เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรอีกครับยังไม่จบเลยนะ What <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมีสเตนด้วยนะครับ อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ สเตนมาจากไหนอาจจะเป็นตัวบอร์ดก็ได้นะครับนี่ แต่เสียดายไม่มีไม่มีให้แอบดูว่าเลือดไหลหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นตัวเลือดไหลแล้วก็ติดคีด้วยก็ได้นะไม่แน่นะ เสียดายจังเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสปอยอัปเดตของ aa ที่เขาใส่มานะครับใน Sneak Peek นั่นเองเนาะ มานี้เลยใครที่ยังไม่ได้เจอตัวละครของเมอร์ลินกับปิโกโลก็รีบหากันแล้วกันนะครับนี่เลยประมาณนี้ อย่างวันประกาศอัปเดตนะครับเขาก็จะได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าเป็นอัปเดตอ่ะนี่ครับอัปเดต will be this Friday นะครับ Friday ของเขาคือ Saturday ของเรานะครับก็คือวันเสาร์นี้นะครับตอน เจ็ดโมงเช้าพี่อาจจะมา stream ช่วงหกโมงไม่ก็มาตื่นมาเจ็ดโมงเลยก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยแล้วก็นี่เขาก็ได้บอกไว้นะครับว่าเมอร์ลินกับปิโกโลอ่ะ will rotate so make sure to get them before then นะฮะก็ เขาก็จะบอกว่าเมอร์ลินกับปิโกโลเนี่ยจะถูกเอาออกแล้วนะครับอ่าก็ทำให้แน่ใจว่าเราได้ตัวละครก่อนที่มันจะหายไปอะไรประมาณนี้โอเคเนาะ Infinity เอ่อ Infinity Castle นะครับ Infinity Mode Leaderboard นี่ will be reset along with new reward นี่นะครับก็คือ Infinity Castle Infinity Board ก็จะถูก reset แล้วก็จะได้ของใหม่นั่นเองครับโอเคตัวสเตนน่าจะเป็นตัวของ Leaderboard นะครับก็ใครที่อยากได้ก็ลองไป เล่นดูนะครับอ่าลองไปไต่ดูเนาะสำหรับ เจ้า Infinity Leaderboard อะไรอย่างนี้นะครับใครที่ยังไม่ไต่หอร้อยก็รีบไต่นะครับเวลาเราไต่หอร้อยแล้วเราจะได้เป็นไข่ตัวนี้มาเนาะเป็น Total Star น่าจะเป็นผู้เฒ่าต่ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับใครอยากรู้ก็ลองเอาคำนี้นี่คำใน คำในไข่ของมันเนี่ยไปค้นหานะครับนี่เลยเห็นไหม เอ้ยแต่เหมือนอาจจะไม่ใช่ มันบอกว่า เอ้ยอย่าบอกว่าเป็นเมลเอ็มอีกร่างหนึ่งอ่ะน่าจะไม่ใช่นะครับ Total Master Way นะครับนี่ ก็ลองไปหาดูพี่ไม่มั่นใจนะครับถ้ายังไงพี่ถ้าพี่ไม่ลืมพี่อาจจะขึ้นรูปไปให้แต่ส่วนมากพี่จะไม่ค่อยขึ้นเพราะพี่ลืมนะครับโอเคประมาณนี้ Battle Pass ยังไม่ถูกรีนะครับบอกก่อนว่า Battle Pass ยังไม่ถูกรีเนาะเพราะว่าเวลา Battle Pass มีบอกนะครับว่าอีกกี่วันรีอ่ะก็ดูเอานะครับว่าอีกมันบอกว่าอีกสิบหกวันเนาะอีกสิบหกวันต่อจากนี้ก็น่าจะเป็นช่วงอัปเดตมินิอัปเดตของ เอ เอ นี้นะครับน่าจะเป็นในช่วง patch ที่ สิบสี่จุดห้าจุดศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับน่าจะอัปเดตมาสำหรับ Battle Pass ใหม่นะก็รออีกประมาณสองอาทิตย์กับอีกสองวันนะครับนับนับตั้งแต่วันที่พี่ลงคลิปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะแล้วก็ใน Battle Pass เนี่ยใครที่ยังไม่ได้เติมนะครับพี่แนะนำนะครับ Easy Farm นะร้านเติมเร็วมากนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะ rate เจ็ดจุดห้า หรือ rate แปด อยู่นั่นเองใครที่ยังไม่ได้เติมไม่ได้จัดก็รีบจัดกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็สำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยก็ดีนะครับใครที่อยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้คลิปคลิปอะไรเกี่ยวกับแมปอื่นก็บอกได้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวถ้าประมาณช่วงสองทุ่มพี่น่าจะมีรีวิว All Star นะครับเป็นตัวละครที่ได้จากออฟเนาะเออที่โฆษณาไว้ในนี้เลยโอเคก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ พี่พูดก็อะไรเยอะแยะวะ